ใต้ตาดูเนียนเรียบสดใส กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งเลย แต่ก่อนมีถุงใต้ตาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็หย่อนคล้อยนะครับ ก็จะแต่งหน้าไปไหนต่อไหนนี่ก็ทำให้ขาดความมั่นใจ เพราะว่ามีถุงใต้ตาเยอะก็เลยทำให้ดูไม่สดใส พอคุณหมอทำออกมาแล้วเนี่ยประทับใจเพราะว่าหนึ่งก็คือเก็บรายละเอียดเรื่องของแผลเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ช้ำไม่มีอาการบวมตึงนะครับ แล้วก็ร่องรอยของการเย็บแผลเนี่ย เนียนมากๆด้วย
ปัญหาของผมนะครับ ก็ความหย่อนคล้อยทำให้ตาเราด้วยนะพอมันคล้อยมันย้อยลงมาปุ๊บมันก็ลงมาหมดเลย มันทำให้ดูไม่สดชื่น พอใจมากครับกับผลลัพธ์ที่ได้มา ดูเป็นหนุ่มขึ้นนั่นแน่อันนี้แหละที่เราต้องการบอกได้เลยว่าพอใจมากถึงมากที่สุดฮะคะแนนมีเท่าไหร่ผมให้เต็มหมด
บอยช่วยได้นะครับในช่อง TikTok นะครับถุงใต้ตาผมเนี่ยด้วยอายุนะครับมันก็ย้อยลงไปนะครับเอ๊ะตรงนี้มันเป็นปัญหาเราได้มีโอกาสได้พบกับคุณหมอนะครับคุณหมอก็ให้คำแนะนำว่าเราสามารถที่จะผ่าไขมันถุงใต้ตาออกได้นะครับหลังจากที่ผ่าตัดถุงใต้ตาไปแล้ว1เดือนนะครับบุคลิกภาพเรารู้สึกเรามั่นใจมากขึ้นทุกคนทักว่าไปทำอะไรมาดูไม่เพลียแล้วเนื้อช่วงนี้นอนเยอะเหรอแนะนำจริงๆครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มีปัญหาเดียวกันเนี่ยแนะนำว่าเข้ามาเถอะครับ